ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ผมคือราชา ผมคือพระเจ้า เป็นคำที่สลาตันอิบราฮิโมวิชมักจะพูดยกย่องตัวเองเป็นประจำ แต่มันก็ไม่ได้มีใครปฏิเสธได้หรอกนะครับ ว่าเขายอดเยี่ยมเพียงใดในวัย 38 ปี สลาตันคือผู้รวมจิตใจทำให้เอซีมิลานดีขึ้นมาอย่างทันตาเห็น ซึ่งสลาตันเคยหล่นประโยคหนึ่งที่ชัดเจนมาว่า ผมเป็นทั้งประธานสโมสรโค้ชและผู้เล่นของทีม เพียงแต่พวกเขาจ่ายเงินให้ผมในฐานะนักฟุตบอลก็เท่านั้นนะครับนี่เป็นประโยคที่บ่งบอกได้ชัดเจนว่าเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของทัพปีศาจแดงดำณตอนนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับว่านี่เป็นผลงานของคนอายุ 38 ที่ยังเล่นในระดับสูงอย่างสบายๆแถมสภาพร่างกายแม่งก็โคตรฟิตขวบปีที่ผ่านมานะครับผมสลาตันเล่นให้กับ 2 สโมสรนั่นคือเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐกับ LA Galaxy จัดการไป 30 ประตูจาก 29 นัด คนเหี้ยอะไรเกือบ 40 แม่งยังยิงได้มากกว่าจำนวนนัดที่ลงเล่น ซึ่งหลังจากหมดสัญญากับ LA Galaxy นะครับในช่วงปลายปีที่แล้วเจ้าตัวก็ได้รับการติดต่อทาบทามจากหลายสโมสรชั้นนำแต่ทว่าสุดท้ายเดอะก็อดก็เลือกที่จะตัดสินใจหวนกลับมาสวมเครื่องแบบปีศาจแดงดำเป็นคำรบที่ 2 ด้วยสัญญาระยะสั้น 6 เดือน แม้สลาตันจะยิงกระจายตะข่ายกระจุยในศึกเมเจอร์ลีกแต่ก็มีหลายคนคิดว่าเขาคงแก่เกินไปที่จะมาเล่นใน 5 ลีกใหญ่ยุโรปและมาเอซีมิลานก็คงไม่ได้ยิงเยอะอะไรหนำซ้ำอาจจะเป็นแค่ตัวสำรองเพราะสภาพร่างกายพี่ก๊อตอาจจะไม่ไหวไม่เอื้ออำนวยแต่พอเอาเข้าจริงมันกลับไม่เป็นแบบนั้นเลยครับเพราะพี่ก๊อตสลาตันยังคงเป็นสลาตันอยู่วันยังค่ำเพียงแค่ครึ่งซีซั่นที่เขาอยู่กับเอซีมิลานสลาตันลงเล่นในกัลโช่เซเรียอาไป 18 นัดซัด 10 ประตูขึ้นแท่นกลายเป็นนักเตะที่อายุมากสุดที่ยิงในเซเรียอาอย่างน้อย 10 ประตูและมันมาด้วยวัย 38 ปี 10 เดือนย้ำนะครับว่านี่เป็นแค่ครึ่งซีซั่นไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนแม้แต่นิดเดียวโคตรเก่งหรือหากใครไม่เชื่อว่าการมาของสลาตันมี impact และช่วยยกระดับให้ทีมได้มากจริงๆเรามีสถิติมาให้ดูกันครับก่อนพี่แกจะย้ายมาเอซีมิลานนะครับมิลานลงเล่นในเซเรียอาไป 17 นัดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 8 ยิงได้ 16 ประตูเสีย 24 เก็บได้ 21 คะแนนอยู่ครึ่งล่างของตารางคะแนนพอหลังจากเซ็นสัญญาได้สลาตันมาปุ๊บเมื่อช่วงเดือนมกราคมก่อนที่โควิดจะบุกโลกผลงานของเอซีมิลานก็ดีเด่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดลงสนาม 21 นัดชนะ 13 เสมอ 6 แพ้แค่ 2 เกมยิงได้ 47 เสียแค่ 22 เก็บไป 45 คะแนนกระโดดทะยานจากครึ่งล่างของตารางคะแนนขึ้นมาจบอันดับ 6 คว้าโควต้าไปเล่นถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกได้สำเร็จเปลี่ยนแปลงขนาดนี้จะบอกว่าไม่ใช่สลาตันก็คงจะใจร้ายเกินไปหน่อยละครับไอ้คำที่สลาตันได้หล่นเอาไว้เมื่อไม่นานมานี้ว่า ถ้าผมมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ต้นซีซั่นตอนนี้เราคงจะได้แชมป์สคูเดโต้ทำลายสถิติของยูเวนตุสไปแล้วละมั้งประโยคนี้มันอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ใครจะไปรู้แต่ตอนนี้ที่รู้ๆนะครับสลาตันยังไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับเอซีมิลานซึ่งก็เป็นที่แน่นอนว่าในฟอร์มการเล่นเทพขนาดนี้ปีศาจแดงดำต้องอยากให้อยู่ต่อแน่นอนและก็คงต้องไปเขกกะโหลกตัวเองที่ไม่เชื่อมั่นในพระเจ้าดันมอบสัญญาระยะสั้นให้เพียงแค่6 เดือนตอนนี้นะครับมิลานก็ทำได้แค่อ้อนวอนให้พระเจ้าสะบัดหมึกต่อสัญญาซึ่งก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าอย่างสลาตันจะเอาอย่างไรแต่ที่แน่ๆนะครับเราต้องยอมรับโดยสดุดีทั่วกันว่าตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ยังไม่เคยเห็นนักเตะคนไหนที่กำลังจะอายุครบ39 ปีแต่ยังมีสภาพร่างกายที่โคตรดีสภาพร่างกายดีอย่างเดียวไม่พอผลงานก็ยังโคตรดีไอ้บางทีที่เราล้อๆเล่นๆกันคำว่าสลาตันที่เยินยอให้ตัวเองเป็นพระเจ้าแห่งโลกลูกหนังจะว่าไปมันอาจจะเป็นความจริงแฟนๆขอบสนามล่ะครับคิดว่าปากก๊อตสลาตันจะยังเล่นในระดับสูงได้อีกกี่ปีและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราได้นะ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม